ก็หลายคนนะครับบอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันลอยกระทงแต่จริงๆเนี่ยวันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าจันทร์ซ้อนจันทร์เนาะจะเป็นวันที่ดีมากสำหรับการขอโชคขอลาภแล้วก็เรียกว่าเป็นฤกษ์ที่ดีนะสำหรับแบบ การขอพรอะไรสักสิ่งหนึ่งซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็มีโอกาสได้ไปลอดตั่งของพระเจ้าตากนะครับเราจะขอพรเพียงข้อเดียวเท่านั้นนะ ทีนี้เนี่ยหลายคนอยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลหรือไม่มีโอกาสที่จะไปผมก็เลยใช้ตัวเองเนี่ยอาสานะครับก็ใช้วิธีการลอดตั่งพระเจ้าตากออนไลน์ผ่านคลิปนี้แหละ โดยผมเนี่ย จะถ่ายนะครับ รูป ถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ยนะ เป็น องค์พระเจ้าตากที่อยู่ตรงหน้า ตั่งนะครับหน้าพระแท่นนั้นเลย แล้วผมก็จะถ่ายไว้พร้อมบทสวดนะทุกคนก็ตั้งจิตอธิษฐาน จากนั้นเนี่ยผมก็จะเอากล้องอันนี้เนี่ย ขอให้ทุกคนเนี่ยตั้งจิตให้มั่นอธิษฐานเป็นข้อเดียวนะครับแล้วก็มุดไปพร้อมผมเนี่ยเราก็กั้นหายใจนะตอนดูคลิปก็กั้นหายใจไปด้วยมันแป๊บเดียว ใช้วิธีการดูคลิปนี้ทั้งหมดเนี่ย3รอบนะครับกอไปตรงจุดที่ผมลอดไปนะก็เหมือนเสมือนว่าคุณเนี่ยได้ไปลอดตรงนั้นจริงๆพร้อมกับ เหมือนไปจริงๆอ่ะก็ใช้วิธีการนี้ละกันซึ่งผมเนี่ยถามเจ้าหน้าที่แล้วเจ้าหน้าที่บอกว่า ได้ <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเริ่มเลยละครับ มาถึงจุดนี้นะครับกล่าวนะโม3จบนะแล้วก็ท่องคาถาไว้ใครท่องไม่ทันเนี่ยก็กด pause เอาไว้นะครับ เรียบร้อยตั้งจิตให้มั่น มาถึงหน้าตั่งแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะมุดไปนะแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ย กั้นหายใจนะอธิษฐานเพียงข้อหนึ่งนะแล้วก็มุดไปพร้อมกันครับไป เรียบร้อยหายใจได้จ้ะทุกคนแล้วดูให้ครบนะ3รอบเรียบร้อย